มาดูต่อ ดูกันต่อจากช่วงพักครึ่งเบรกของครึ่งเวลาแรก สีขาวยังนำอยู่ครับไพโรจน์โฮมโปร สองประตูต่อศูนย์ บอลทุ่มของไพโรจน์โฮมโปรครับอานันต์ผู้พิโย ณัฐพงศ์ อันนั้นเข้ากลางอภิรักษ์กุลเคาะมาให้ ณัฐพงศ์ลูกนี้ลูกหากินเลยครับ หลังสันบอลมาติดธนวัฒน์ทุ่งศิลป์ครับธนวัฒน์เปิดไปที่ว่างสมปองเจอพันตำรวจโทปีดากระชากบอลหนีออกมาด้านข้างแหมเคลียร์ทิ้งออกมาได้ทันครับ แหมลูกจ่ายได้เสียนะครับลูก ของธนวัฒน์ทุ่งศิลป์ธนวัฒน์ทุ่มมา เปิดไกลไปโอ้ร้อยโทจารึกไม่ทันมา น้ำหนักเกินไปนิดเดียวครับจินตนาการไอเดียเร็วคิดเร็วทำเร็ว สองศูนย์ ครึ่งเวลาแรก ช่วงพักเบรกครึ่งเบรกช่วงที่สอง พันตำรวจโทปรีดาบุญทนครับรองผู้กำกับโกสัมพี โซปรีดาเปิดมาติดร้อยเอกบัลลังก์สุสินแจ้ง มนตรีธนวัฒน์ ธนวัฒน์ทรงศิลป์ จ่ายสายก้อยมาให้จิรวัฒน์เบิ้ลมาติดอนันต์ผู้พิโย อนันต์ออกข้างมา ติดร้อยตำรวจเอกบัลลังก์สิแจ้งเปิดไปติดณัฐพงษ์ดักไว้ได้ไหลเข้ากลางมาให้กับอำนาจโสรส อำนาจ อำนาจขวามาให้สมเกียรติไพศาล สมเกียรติ ไหลริมเส้นไปให้ณัฐพงษ์แก้วโมรา ณัฐพงษ์ไปให้ศิวาผ่องแผ้ว ศิวาโยกหลบไปหนึ่งคนสองคนคนที่สามยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ศิวาผ่องแผ้ว ประตูที่สามเกิดขึ้นแล้ว ศิวาในบอลรัฐวิสาหกิจในระดับประเทศเลยนะครับเนี่ย ของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย เล่นกับทีมชาติบ่อยเลยครับที่นครสวรรค์นี่ สามศูนย์ จิรวัฒน์ทับจ่า คือหลังมาให้ร้อยตำรวจบัลลังก์ที่แจ้งให้สั้นมาจิรวัฒน์ดึงหนีเอ้า โดนศิวะ เดชออกมา บอลทุ่มของ ทางฝั่งทีม คลองน้ำไหลครับเทพนิมิตมีกระพี จิรวัฒน์ปล่อยให้ธนวัฒน์ทรงศิลป์ออกไปครับลูกนี้ อภิรัตน์กุลเจอมนตรีวันนาปะเถา มนตรีแย่งไปครับอายุสี่สิบกับห้าสิบ ณัฐพงษ์แก้วโมรา ณัฐพงษ์ปอดึมเส้นมาให้อำนาจสมรส อำนาจถึงบอลก่อนไหมบังเกี่ยวไปได้ครับ สับขาหลอก อภิรัตน์กุลคืนมาให้ณัฐพงษ์ พอเอากลางมาให้ทิวา ทิวาไหลออกซ้ายมาให้ธวัชชัยสิริไพบูลย์ต่อมาให้กับพันตำรวจเอกอดุลศักดิ์ภูลเขียว ตักมาไม่ผ่านสัญญาดอนวิชาสกัดเคี้ยวมา ธนวัฒน์คืนหลังมา สุขิตต่อไทยส่งสุขิต โดนโฉกไปครับธวัชเข้ากลางมาให้ทิวา ครึ่งแรกยัง วูบวาบ ฟิต ร่างกายกันดีขึ้น มนตรีจับยาวอ๋อยังแก้ไขคืนออกมา ร้อยตำรวจเอกบัลลังก์ถิ่นแจ้งเปิดออกขวาแม่สุขิตเติมไม่ทันครับตรงนี้ พันตำรวจเอกอดุลศักดิ์ภูเขียว เปิดยกมาให้กับธวัชชัยสิริไพบูลย์ธวัชชัย โอ้โห อดุลศักดิ์ตัดได้ ชงเองกินเอง ยกมา โอ้ โดนสกัดเคลียร์ออกไป ผู้ตัดสินบงการอภัยราชชี้ที่มุมตรงให้ทางฝั่งไพโรจน์โอโป ได้ในลูกเตะมุมครับ เปิดมา มองถึงไว้ลูกนี้ โอ้ไม่พลาดเทพนิมิตมีกับพี่สกัดยามาติด พันเอกอดุลศักดิ์อ่าพันโทปรีดาครับแพ้อนันต์ อนันต์ผู้พิโย นันไหลเอาขวามาให้ณัฐพงษ์แก้วโมรา ณัฐพงษ์เปิดคอร์สไปสมเกียรติมงมาเรียบร้อยไหมโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง จากลูกเปิดอันคลาสสิกของณัฐพงษ์แก้วโมรา สมเกียรติไม่พลาดครับเมื่อลูกชายเล่นเทพศิรินด้วยนะครับนี่แชมป์จตุรมิตร สมเกียรติไพศาลยิงมง ประตูที่ สี่ให้ไพโรจน์โฮมโปรขึ้นนำห่าง คลองน้ำไหล จิรวัฒน์ ธนวัฒน์ทุ่งศิลป์ ธนวัฒน์จ่ายมาจิรวัฒน์ซ้ายมาให้กับ ร้อยเอกบัลลังก์ที่แจ้งเปิดไปติดหลังสันไพศาล ครับและผู้ตัดสินวงการอภัยราชปานุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าไพโรจน์โปครับสีขาวนำอยู่สี่ประตูต่อศูนย์จาก หมายเลขเก้าอำนาจเสารสหนึ่งประตู สมเกียรติไพศาลเมื่อสักครู่หนึ่งประตูแล้วก็ทิวาผ่องแผ้วหนึ่งประตูลูกแรกโดยพันตำรวจอดุลศักดิ์ภูลเขียว หนึ่งประตูสี่ศูนย์ พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับชมรมฟุตบอลบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏ กำแพงเพชรพบกับมีชัยเฟอร์นิเจอร์ คู่ต่อไปก็มันอีกเหมือนกันครับเพราะว่า ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับ